จะแนะนำการใช้สิทธิ์นะคะ เราเที่ยวด้วยกันค่ะ วิธีการสมัครง่ายๆนะคะ กดลิงก์ที่ดิฉันส่งไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีให้เลือกสำหรับประชาชนหรือเจ้าของกิจการ แล้วก็เลือกสำหรับบัตรสำหรับประชาชนนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะมีให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ท่องเที่ยวหรือตั๋วเครื่องบินก็สมัครทั้งคู่ได้เลยนะคะ แต่อันนี้จะ พูดถึงการ รับสิทธิ์ท่องเที่ยวพวกโรงแรมอันนี้ก่อนนะคะ เขาก็จะมีให้ กรอก ชื่อนะคะ นามสกุลเลขบัตรประชาชน แล้วก็หลังบัตรประชาชนนะคะ วันเดือนปีเกิดค่ะ เบอร์โทรที่ติดต่อได้อีเมลนะคะ หนึ่งเบอร์หนึ่งเมลได้เพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะ จากนั้นก็กด ลงทะเบียนค่ะ ยืนยันการลงทะเบียนตรงนี้นะคะ หลังจากที่สมัครเรียบร้อย นะคะ ก็จะมีให้กดยืนยันลงทะเบียน ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วอะนะคะ ก็ จะมีให้ รับ โอ ที พี ค่ะ โอ ที พี ก็ใช้ภายใน สองร้อยแปดสิบเจ็ด วินาทีนะคะ ค่ะ ก็จะมี โอ ที พี ส่งมาจากมือถือแบบนี้นะคะ เมื่อใส่ โอ ที พี เรียบร้อย ระบบก็จะบอกว่าได้รับลงทะเบียนข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเขาจะตอบรับมาไวมากเลยนะคะ แป๊บเดียวเอง ไม่ถึงสามวันหรอกค่ะ เขาก็ตอบรับมาแล้วนะคะว่าให้ ดาวน์ โหลดเป๋าตังนะคะ เพื่อใช้ในโครงการก็คือลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีเลยค่ะ เมื่อยืนยันตัวตนในกระเป๋าตังที่โหลดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เติมเงินเข้ามาก่อนนะคะ พอเติมเงินเข้ามาแล้วจากนั้นก็เลือกใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะ ก็ใช้สิทธิ์ เราเที่ยวด้วยกันนะคะ ใช้สิทธิ์ พอกดเข้าไปก็จะเจอเงินค่ะ เก้าร้อย บาทค่ะ อยู่ในนี้นะคะ จากนั้นถ้าเราไปร้านอาหารที่เขา ให้บริการตรงนี้ก็กดสแกนตรงนี้ค่ะ ก็สแกนจ่ายได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปนอนโรงแรม ไม่ต้องใช้ที่โรงแรมค่ะ ใช้ตามร้านอาหารทั่วไปที่เขา บอกว่า ร่วมรายการนี้นะคะ อย่างวันนี้ข้าเจ้าก็ไปรับประทานที่สมบูรณ์โภชนามานะคะ ก็อร่อยดีนะคะ ก็ได้รับส่วนลดด้วยนะ เพื่อนๆก็ลองไปใช้บริการดูนะคะ จะจองตั๋วเครื่องบินก็ได้ จะ ใช้ ร้านอาหารก็ได้ ร้านอาหารเนี่ยเขาให้ เก้าร้อย บาทนะคะ แต่ตั๋วเครื่องบินเนี่ย เขาก็จะให้ อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ในส่วนของ ที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ข้าเจ้าก็ใช้ไป ห้า คืนแล้วนะคะ ตัวโดยส่วนตัวเนี่ยใช้ไป ห้า คืนแล้วค่ะ ก็ไม่ได้รับประทานอาหารที่โรงแรมนะคะ ข้าเจ้าก็ไปรับประทาน ตามร้านอาหารที่ร่วมโครงการ ไม่เกี่ยวกับคนละครึ่งนะคะ อันนี้คือเอ่อโครงการนี้นะคะ โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ คนละโครงการนะคะเพื่อนๆ <laughs> ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ inbox มาถามได้นะคะ ใช้ให้คุ้มเนาะ เพราะช่วงโควิดเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลเนาะที่ให้โครงการดีๆมาช่วยเหลือในช่วงโควิดนะคะ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ